สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ jayzda soi29 ครับ ในคลิปนี้มาว่ากันด้วยถึงเรื่องตัวเลขของตาราง FL-1 กันนะครับ การที่ผมจะเลือกซื้อไฟฉายนั้นนอกจากความสวยงามแล้วผมยังต้องอาศัยข้อมูลจากตารางนี้มาเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจเลือกไฟฉายอีกด้วยครับ เพราะว่าไฟฉายจะดูแค่การออกแบบภายนอกไม่ได้ครับ มีข้อมูลทางเทคนิคที่ผู้ผลิต จะนำมาเสนอเพื่อเพิ่มความสนใจในตัวไฟฉายด้วย เช่น การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีสีที่สวยสะดุดตา กล่องสวย รวมถึงตัวเลขบรรจุภัณฑ์ที่ระบุว่าสว่างสูงสุด สองหมื่น ลูเมนส์เนี่ยก็น่าตื่นตาตื่นใจ เปิดได้นานสูงสุด บางก็ใส่มาถึง ห้าสิบ ชั่วโมง ก็ยิ่งน่าสนใจ ทั้งหมดนั้นเป็นข้อมูลจริงที่เลือกมาบางส่วนจากตาราง FL-1 เพื่อใช้ประกอบการโฆษณา ใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังครับ ตารางค่าเลขมาตรฐาน FL-1 จะระบุไว้ที่กล่อง โดยสามารถพลิกหาอ่านได้ จะอยู่ด้านหลังกล่องหรือด้านข้างกล่อง แล้วก็ยังจะตีพิมพ์อยู่กับแผ่นพับคู่มือในกล่องอีกด้วย หรือเมื่อจะค้นหาจาก website ของบริษัทโดยตรงก็จะพบตาราง FL-1 ได้ไม่ยาก ผมมี สาม คำที่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ในตาราง บางท่านอาจจะยังไม่ทราบถึงความหมายที่มาของคำสามคำนี้ คือ ANSI NEMA และ PLATO ANSI ย่อมาจาก American National Standards Institute คือสถาบันมาตรฐานแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา เป็นองค์กรอิสระที่ไม่หวังผลกำไร ให้ความสำคัญและก็สนับสนุนการพัฒนามาตรฐานทางเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา ที่ทำหน้าที่พัฒนามาตรฐานต่างๆของอเมริกาให้เหมาะสม จากนั้นก็จะรับรองขึ้นไปเป็นมาตรฐานสากล ในปี สองพันเก้า วันที่ สิบแปด สิงหาคม ANSI ได้อนุมัติค่าสมรรถภาพของไฟฉายที่พัฒนามาจาก NEMA NEMA มาตรฐานอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งชาติ เกี่ยวกับระบบตัวเลขที่ใช้ในอุตสาหกรรมไฟฉาย โดยการระบุค่ารายละเอียดว่าเป็น ANSI slash NEMA FL หนึ่ง ค่ามาตรฐานนี้มีรายละเอียดเยอะมาก โดยทางผู้ผลิตแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยก็จะต้องทำการซื้อค่ามาตรฐานนี้เพื่อนำไปเปรียบเทียบอ้างอิงในการผลิตและจัดจำหน่าย เป็นอีกค่าใช้จ่ายที่ผู้ผลิตมีต้นทุนเพิ่มในส่วนนี้ โดยจะเห็นว่าไฟฉายบางยี่ห้อก็ไม่มีตัวเลขมาตรฐานรับรอง จึงต้องใช้การระบุค่าความสว่างเป็นเปอร์เซ็นต์แทน แล้วก็สามารถจำหน่ายได้ในราคาที่ถูกกว่าไฟฉายแบรนด์ใหญ่ วัตถุประสงค์ของมาตรฐานนี้คือทำให้ผู้ซื้อสามารถเปรียบเทียบค่าแสงได้อย่างง่ายและภายในมาตรฐานเดียวกันโดยปราศจากการอ้างอิงค่าแสงเกินจริง และการทดสอบนั้นผู้ผลิตก็สามารถนำค่าตัวเลขนั้นไปทดสอบในห้องทดลองของตัวเองได้ และ PLATO PLATO เป็นชาวเอเธียน เกิดในช่วงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล มีอายุขัยประมาณ แปดสิบ ปี เป็นนักปรัชญาชาวกรีก PLATO Portable Lights American Trade Organization องค์การการค้าแสงแบบพกพา เป็นมาตรฐานสากลในการทดสอบไฟฉายทั้งความสว่างและรูปแบบการใช้งาน เพื่อให้ไฟฉายมีคุณภาพมาตรฐาน และได้ตัวเลขที่ผู้ผลิต สามารถนำตัวเลขนี้มาชี้วัดถึงคุณภาพของสินค้า เมื่อทราบที่มาของตารางกันแล้วมาทำความรู้จักตารางกันนะครับ ผมเองดูไฟฉายรูปทรงที่ถูกใจก่อน ต่อมาก็จะอ่านค่าของตารางเนี้ยเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหม เหมือนเวลาเราไปนิทรรศการหนังสือ เราเดินไปก็จะเจอหนังสือที่ปกสวยๆอะไรอย่างนี้ก่อน เราก็จึงจะเริ่มมาหยิบดูรายละเอียด ผู้แต่งเป็นใคร พิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่เนื้อหาเป็นอย่างไร สัญลักษณ์นี้ก็จะบอกค่าพลังงานแสงนะครับ ใช้หน่วยเป็นลูเมนส์ ค่าลูเมนส์เนี้ยเป็นตัวเลขแรกที่หลายๆคนมักจะสนใจมองหาเป็นอย่างแรก ยิ่งมากก็ยิ่งชอบ ยิ่งมากก็ยิ่งให้พลังงานแสงมาก กินไฟมาก ร้อนมาก แต่ก็จะเปิดใช้งานได้ไม่นาน หากเปิดใช้งานเทอร์โบนานมากจนระบบวัดความร้อนได้เกินกำหนด ก็จะตัดไฟ เพื่อให้มันกินกระแสไฟน้อยลง รักษาหลอด แอล อี ดี รักษาวงจร เมื่ออุณหภูมิเย็นลงก็เร่งกลับไปเป็นเทอร์โบได้อีกครับ ค่าที่สองคือค่าความเข้มของแสงณจุดรวมแสง Hotspot หน่วยเป็น Candela ตัวย่อก็คือ ซี ดี ถ้าอยากรู้ว่าไฟฉายนั้นส่องไกลหรือไม่ไกลดูตัวเลขนี้เลย การที่ไฟฉายมีลูเมนสูง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องส่องไปได้ไกลด้วย ต้องพิจารณาจากค่า ซี ดี ต่างหาก ไฟฉายที่พลังงานแสงเท่ากัน ใช้หลอดชนิดเดียวกัน แบตเตอรี่ชนิดเดียวกัน แต่โคมสะท้อนแสงแบบผิวส้มกับผิวเรียบ ก็ส่องไกลไม่เท่ากันแล้ว เราสามารถประเมินได้ด้วยตาเปล่าตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกไฟฉายที่รูปทรงตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าหัวโต ใช้โคมเรียบ มีระยะรวมแสง โคมลึกก็ส่องไกลแน่นอน ฮอตสปอตเข้ม สปิลบาง แต่ถ้าไฟฉายตัวเล็ก มีระยะรวมแสงที่ไม่มากพอ ต่อให้เป็นโคมเรียบดีโดม อย่างมากก็ส่องได้ไม่เกิน สามร้อย เมตรครับ สัญลักษณ์นี้คือ ระยะทางที่แสงส่องไปถึงหรือ Peak Beam หน่วยเป็นเมตร คือระยะทางจากไฟฉายไปถึงปลายทางตามที่ระบุไว้ข้างกล่อง ตัวเลขนี้ผมคิดเอาเองว่าผมขอสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เพราะว่าผมมองเห็นได้แค่นั้น อย่างที่ผมมีอยู่เนี่ย S-Beam เค สามสิบ จี ที สเปคบอกว่าส่องได้ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมตร ผมก็คิดเอาเองว่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร ก็พอแล้ว ไกลกว่านี้ก็มองไม่เห็น แต่ถ้าจะจริงจังกับมัน เดินไปยังปลายทางจริงๆเนี่ย อาจจะพบแค่แสงสว่างจางๆเท่านั้น ฝรั่งเขาบอกว่าอ้างอิงจาก ศูนย์จุดสองห้า ลักซ์ ซึ่งค่า ศูนย์จุดสองห้า ลักซ์เนี่ย คือค่าสว่างโดยประมาณของดวงจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ที่วัดได้ในเขตพื้นที่เปิดกว้าง สัญลักษณ์ Runtime คือเวลาที่สามารถใช้งานไฟฉายได้มีหน่วยเป็นชั่วโมง เขาใช้ทดสอบกันตั้งแต่ สิบห้า นาที ยาวนานไปจนแสง drop เหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ Runtime เนี่ยผมก็ให้ความสำคัญกับค่าตัวเลขนี้ ไฟฉายตัวเล็กที่พวกสว่างเกินตัวทั้งหลายเนี่ยเปิดสว่างมากๆ แต่ว่าด้วยขนาดที่มันเล็กอ่ะมันก็ใส่แบตเตอรี่ที่มันจุไฟได้ไม่เยอะ เปิดใช้งานได้ไม่นาน พวกตัวเล็กๆเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องแก้ไขด้วยการพกสองตัว หรือไม่ก็เพิ่มการพกไฟฉายที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เพิ่มอีกสักตัวถึงจะพอใช้งานครับ ค่า IPX Rating Ingress Protection ค่ากันฝุ่นกันน้ำ ตัวเลขหลักสิบเนี่ยก็จะเป็นค่าการกันฝุ่น หลักหน่วยก็คือค่ากันน้ำ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าความชื้นจะไปเข้าระบบไฟฉายจนมันเสียหายได้ ผมเองเนี่ยเคยทำพังไปตัวหนึ่งเอาลงน้ำนี่แหละครับ ดันลืมหมุนเกลียวให้มันแน่น แช่น้ำไป สามสิบ นาที เอาขึ้นมาฝ้าเกาะเลนส์เลย ผ่านไปอีก สองถึงสาม ชั่วโมงปรากฏว่าวัสดุเคลือบโคมเนี่ยหลุดออก ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนราคาแพงครับ จะเอาไฟฉายลงน้ำก็ดูแลยาง O-ring ว่าอยู่ในสภาพที่ดี ทาซิลิโคนที่เกลียวแล้วก็ O-ring หมุนเกลียวให้แน่นสนิทดี จากนั้นก็เอาลงน้ำได้ไม่มีปัญหาครับ Impact Resistance การรองรับการตกกระแทกก็ให้หน่วยเป็นเมตร โดยในห้องทดสอบเนี่ยจะทำการทดสอบให้ไฟฉายตกกระทบพื้นแข็งแบบพื้นปูนอะไรเงี้ยครับ กับอุปกรณ์พ่วงทั้งหมด เช่นสายคล้องข้อมือ รวมถึงบรรจุแบตเตอรี่เข้าไปด้วย ส่วนมากก็จะให้ค่าอยู่ที่ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ถ้าตัวไหนให้มา สอง เมตร ผมก็ถือว่ามันพิเศษแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี ห้า เมตรด้วย แต่ก็มีตัวหนึ่งที่ทนทานมากใส่มาถึง สามสิบ เมตร ก็ Army Tech Doberman อันเนี้ยทนจริง ต่อด้วยค่า IP Ingress Protection ค่ากันฝุ่นกันน้ำ บ้างก็ใช้เลข สอง ตัว IP หกแปด บ้างก็ใช้ตัวเดียวเป็น IPX แปด ผมจะอธิบายทีละหลักนะครับ หลักแรกตามที่ผมแปลไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเลขในหลักค่ากันฝุ่นไปลงรายละเอียดกันครับ ถ้าเป็น IP หนึ่ง กันวัตถุขนาดใหญ่เช่นอวัยวะมือหรือ วัตถุแข็งที่เส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่กว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร ถ้าเรทเป็นเลขสองเนี่ยก็จะกันสิ่งที่เล็กลงมาเช่น นิ้วมือ เมื่อกี้เป็นมือนะครับ ระดับนี้เทียบกับว่าเอานิ้วมือหรือวัตถุแข็งที่ขนาดยาวไม่เกิน แปดสิบ มิลลิเมตรและเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน สิบสอง มิลลิเมตร สาม การเข้าถึงโดยเครื่องมือเนี่ยป้องกันไว้พวกสายไฟ เส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง สองจุดห้า มิลลิเมตรขึ้นไป สี่ กันวัตถุของแข็งขนาดใหญ่กว่า หนึ่ง มิลลิเมตรพวกสายไฟเล็บไขควงแมลงตัวใหญ่ ห้า กันฝุ่นขนาดเล็กบางส่วนที่อาจเกิดอันตรายต่ออุปกรณ์ แต่ฝุ่นขนาดใหญ่เนี่ยกันได้แต่ยกเว้นไอ้พวกเล็กๆเนี่ยมันก็อาจจะทะลุเข้าไป หก ป้องกันอย่างสมบูรณ์ก็คือจะไม่มีฝุ่นเข้าไปเลย มีการดูดอากาศแล้วก็ซีลออกผ่านการทดสอบแล้วว่าเอา เครื่องเป่าแรงลมเนี่ยเป่าอย่างต่อเนื่องก็ไม่มีฝุ่นเข้าไป เลขหลักที่สองเลขตัวหลังนะครับ เริ่มตั้งแต่ศูนย์ก็ไม่กันอะไรเลย หนึ่ง ป้องกันน้ำหยดในแนวตั้งมุม เก้าสิบ องศาหยดลงมาแนวดิ่งเนี่ยไม่เป็นไร สอง ป้องกันน้ำหยดในแนวตั้งแต่เพิ่มมุมมาให้เอียงได้อีกนิดนึง สิบห้า องศา สาม ก็ป้องกัน ที่มันเล็กลงในระดับละอองสเปรย์ในมุมตั้ง หกสิบ องศา สี่ ป้องกันน้ำกระเด็นจากทุกทิศทาง ต้องผ่านการทดสอบกระเด็นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย สิบ นาทีโดยที่ไม่เกิดความเสียหาย ห้า ป้องกันน้ำที่มีแรงดันไม่มากจากทุกทิศทางโดยที่มีมีความเสียหาย หก ป้องกันแรงดันน้ำสูงจากทุกทิศทาง ค่านี้สามารถนำไฟฉายที่สกปรกอะลงเอาไปล้างน้ำได้ เจ็ด ป้องกันน้ำได้สามารถนำไฟฉายลงใต้น้ำได้นานถึง สามสิบ นาที ที่ระดับความลึกตั้งแต่ สิบห้า เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร โดยที่ไม่มีความเสียหาย แปด ป้องกันน้ำได้ สามารถนำไปใช้ใต้น้ำได้เลย ยืดระยะเวลาการกันน้ำเพิ่มขึ้นจาก IPX เจ็ด ทนทานแรงดันน้ำได้ลึกมากขึ้น ไฟฉายที่มีค่า IPX หกสิบแปด สูงที่สุด คือลงได้ถึง ห้าสิบ เมตร ก็ ตัวเดิมครับ Army Tech Doberman ส่วนไฟฉายดำน้ำเนี่ยก็จะลงไปได้ถึงระดับ หนึ่งร้อย เมตร มาถึงตอนนี้ผมก็หวังว่าท่านจะได้รับสาระความรู้แล้วก็ไอเดียในใจกันบ้างนะครับ เผื่อสนใจไฟฉายตัวไหนเนี่ยก็จะสามารถอ่านคุณสมบัติของมันประกอบการตัดสินใจได้เองเลย ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น รวมถึงสามารถเปรียบเทียบคุณสมบัติของไฟฉายที่สนใจว่าเอ้มีสองตัวนี้ที่ ชอบอยู่นะมันรูปทรงมันสวยเนี่ยเราเอาตัวไหนดีก็เอาคุณสมบัติเนี่ยแหละครับมาเปรียบเทียบกัน เมื่อเปิดข้อมูล FL-1 บ่อยๆนะครับ ผมก็ คิดว่าท่านก็จะสามารถมีทักษะในการประเมินว่าไฟฉายเนี่ยถ้ารูปทรงแบบนี้มันควรจะ ให้แสงเป็นแบบไหน ความสว่างแค่ไหน แล้วก็เมื่ออ่านค่าตารางเนี่ยดูเรื่องถ่านว่าใช้ชนิดไหน กี่มิลลิแอมอะไรเงี้ยท่านก็จะรู้ว่ามันเปิดได้นานไม่นานยังไง ปล่อยกระแส แรงสูงเนี่ยมันต้องการหรือเปล่าพวกถ่านไฮเดรนอะไรเงี้ย แล้วก็บางครั้งหากท่านเห็นตัวเลขที่ทางผู้ขายออนไลน์ต่างๆเนี่ยใส่ตัวเลขที่น่ามหัศจรรย์ต่างๆ ท่านก็จะตัดสินใจได้เองเลยว่าค่านั้นน่ะมันถูกต้องหรือไม่ เป็นอย่างไรบ้างครับ เนื้อหาคลิปนี้ผมพยายามทำให้เนื้อหาไม่หนักจนเกินไป หวังว่าจะถูกใจนะครับ อย่างไรก็ตามผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือจะกดแชร์ หรือจะ subscribe ช่องให้ผมก็จะยิ่งดีเลยครับ jayzda soi29 สวัสดีครับ